เจ้าหน้าที่กำลังตามตัวกันอยู่ทุกคนหันหน้ามาทางนี้หน่อยค่ะหันหน้ามาดูที่ทีวีเพราะว่าตอนนี้ผู้ต้องขังชายอนุวัฒน์เจริญสุขหรือว่าในหนึ่งอายุสามสิบปีและผู้ต้องขังชายอีกหนึ่งรายก็คือนายธรรมรัตน์เพชรรัตน์อายุยี่สิบเอ็ดปีหรือว่านายมดคนนี้ทั้งคู่หลบหนีออกจากเรือนจำชั่วคราวนาโสดในพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารนะคะคุณผู้ชมคือทั้งคู่เนี่ยเพิ่งจะมาใหม่มาเมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานี้เองแต่ว่าก่อนที่จะเข้าเรือนจำมันต้องกักกันโรคก่อนคุณผู้ชมตอนกลางคืนเนี่ยผู้คุมได้ยินเสียงมีคนข้างในตะโกนบอกว่าผู้ต้องขังหนี ผู้คุมเขาก็เข้าไปคุมสถานการณ์นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็ต้องคุมเชิงไม่ให้คนอื่นๆหนีร่วมด้วยแต่ปรากฏว่าจังหวะนั้นทั้งสองคนปีนขึ้นฝ้าเพดานเรือนนอนค่ะดันตะแกรงเหล็กจนฉีกขาดแล้วมันก็มุดปีนกระโดดออกไปได้เลยตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งตามตัวกันอยู่นะคะติดต่อไปที่ญาติญาติก็บอกว่าเขาไม่ได้กลับมา ต้องไปชี้แจงให้ฟังว่าถ้าให้การช่วยเหลือให้เขาหลบหนีให้ที่พักอาศัยมีความผิดไม่ได้ต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดผู้ใดก็ตาม พบเห็นทั้งในหนึ่งกับนายมดหน้าตาขึ้นหน้าจออยู่ณขณะนี้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมุกดาหารได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
เอาไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเพราะว่า